ยังกูยังไม่ได้นี่เลยนะ
แต่ตีสองแล้วตีสามไม่ถ่าย
อ่ะส่งมาเร็วๆเอาหมอนมาด้วย นะจ๊ะ
ลองจินตนาการว่าถ้าเพื่อนคนนั้นน่ะเขาไม่อยู่ตรงหน้าเรา ลึกๆในใจของเราอ่ะ มีอะไรที่อยากจะพูดกับเขาไหม
แต่ถ้ากูไม่ทักมึงก่อน มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นเรื่องงามยามดีเราจะมา react
แปลรักฉันด้วยใจเธอค่ะ ep หนึ่งนั่นเองค่ะโอเคก็ไปเริ่มเรียกกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีอะไรอยากจะพูดกับเขาไหม
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
นั่นดิ
ตอนแรกก็กะว่าอีกวันก็คงกลับมาดีกัน แต่พอไม่มีใครเริ่มชวนคุยก่อนก็กลายเป็นพวกเราไม่คุยกันอีกเลย
จุดประทัดปะ
เหมือนแบบระเบิดความสัมพันธ์นี้
ระเบิดเวลา
ห่างกัน
แล้วผมก็สอบติดโรงเรียนอันดับหนึ่งของจังหวัด
อืม
ภาพมึงอยู่เชือนมากเลยอ่ะ
มีอะไรอีก
คือกูก็
ก็
อยากขอโทษ
ละมุนจังวะ
สำหรับเรื่องที่ผ่านมาเลย
รู้สึกผิดจริงๆอ่ะบิ้วกิ้นเล่นดีมากแล้วดูพีพีดิ
เออมาเออ
ไอหัวทอง
คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อน มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ไหม
งอนอีกเหรอ
จริงๆกูตั้งใจทักไปแล้วนะ
มองหน้ากันอะนะ <laughs> ที่ตอนแรกกัน
กูไม่กล้ากดส่งอ่ะ
อืม ตึงๆกันเลย
ตอนนั้นกูผิดกันอะ กูพูดอะไรไม่นึกถึงใจมึงเท่าไหร่
ไม่ตอนนั้นมันเด็กนะ
มึงไม่ผิดเลยเว้ย กูแม่ง เห็นแก่ตัวเองอะ
อืม
กูขอโทษมึงเหมือนกันนะ
เออกูเอามาให้มึงทุกวิชาเลยนะ กูอยากให้มึงอ่านติวเยอะ
ถึงว่ามีชีวะเนี่ย
ก็ หลังจากนี้กูก็คงว่างยาวละ
เขาลองพูดอยู่อะ
ให้กูติวจีนให้ไหม
เออจบจบไป
เออเอานะเดี๋ยวติวติวไปแล้วก็กลับมาสนิทกันเอง
ค่ะทุกคนก็คือแค่
ก็
อี พี หนึ่งค่ะ มันก็อิ่มหนำสำราญมากๆ
ก็ รานเนาะใช่
คือแบบไม่รู้จะพูดฉากไหนก่อนเลย เพราะว่าทุกฉากมันดีมากก็ต้องขอชื่นชม
<laughs> ดีมากเออ
คือแบบไม่ว่าคุณจะแคป
เออ อืม
ในในนาทีไหนก็ตามอะทุกนาทีคือสวยหมด
ตามมันดีเนาะ ใช่
สามารถเอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ ตั้งเป็นรูปอะไรได้หมดเลยจริงๆ อันนี้คือความจริง แล้วก็
สวยเนาะอืม
ชอบทึ่งในการแสดงของบิ้วกิ้นและพีพีมาก
เนี่ย
คือแบบบิ้วกิ้นแบบ
ใช่ น่าจะเวิร์กช็อปมาเยอะอยู่
เออเลิศคือแบบเขาคู่กันจริงๆอะคือแบบบทนี้มันต้องเป็นบิ้วกิ้นบทนี้มันต้องเป็นพีพีอะโอ้ยชอบมาก
เออ เออ เจ๋งเออ เออ เออ ชอบชอบชอบ
แต่ถ้าถามว่า
เพราะว่าเขามาจากชีวิตจริงไง
ใช่ แต่ถ้าถามว่าชอบฉากไหนที่สุดอะ
เออ
ถ้าที่สุดอะฉันชอบฉากที่เขาเปิดใจให้กันเว้ย
เออที่นั่งบนต้นไม้ปะ
ก็คือ อ่าใช่ตรงทะเลอะแบบ
เออ
ถ้าเกิดกูไม่ทักมึงก่อนอะมึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะ เออมันแบบแล้วก็
แล้วก็แบบเป็นเป็นตัวโอเอ๋วอะที่พูดกับเต๋ว่าเหมือนแบบว่าแบบ
เออ
มึงรู้ป่ะว่าคำพูดอะที่มึงบอกกูอะว่าแบบ
เออเขาเจ็บ
เออว่ามันเจ็บมากนะเว้ยคำที่แบบเดี๋ยวกูก็เลิกชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นการเป็นการเฉลยปมไปแบบว่าทั้งสองคนอะคือคือไม่ใช่แค่เต๋ที่มองโอเอ๋วแต่โอเอ๋วก็มองเต๋เหมือนกันเพื่อจะแบบผลักดันตัวเองให้ไปในที่ที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย เออ เออ ที่เออที่สูงขึ้นตามเป้าหมายที่ตัวเองกำหนดไว้
ก็เลยแบบ ใช่แต่ว่าจริงๆทุกฉากคือมันมี meaning หมดแหละแต่รู้สึกชอบอันนี้ที่เหมือนแบบเออแบบเป็นเพื่อนกันแล้วมาเปิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยว่าที่เราผิดใจกันมันเพราะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิจีชอบชอบฉากไหนใน
อ่ะ เออ เออ
อี พี นี้
เราเราชอบตอนที่เหมือนทะเลาะกันที่ตั้งแต่ตอนเด็กอะ
อืมอืมอืม
ตอนแรกที่ดู teaser ก็งงว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรอะไรเงี้ยซึ่งเรามองอะคือเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์นั้นหรือเราไม่ได้สวมบทเป็นเขานะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับแต่คำพูดที่แบบเลิกชอบอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุตอนที่โอเอ๋วอะเคยพูดว่าแบบว่าคือ
อ่าใช่
คือเต๋อะเคยถามโอเอ๋แบบตอนเด็กอะเนาะที่เขาก่อนที่เขาจะมาแบบว่ากูอะอยากไปเรียนนิเทศแบบเต๋พูดอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วโอแล้วก็ถามโอเอ๋ว่าแบบมึงชอบวิชาอะไรบ้างแบบฟิสิกส์เป็นนักคณิตศาสตร์ไหมเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหมเป็นยานอวกาศไหมแล้วก็บอกแบบเขาก็ตอบแบบไม่ชอบกูเป็นคนแบบแบบเปลี่ยนอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยแบบไม่ได้อยู่กับที่นานนักกับความชอบอะไรเงี้ยก็ก็มันเลยเป็นคำพูดแบบมันเลยส่งมาเป็นคำพูดที่พระเอกก็จำมาแค่อายุประมาณมหนึ่งมสองเนาะเขาก็จำมาเออแล้วเขาก็เลยบอกว่าวิเคราะห์ตัวมึงแค่มหนึ่งมสองโดยไม่ได้กลั่นกรองเป็นเป็นคำพูดที่ดีนักอะแล้วก็ตรงไปนิดนึงมันเลยทำให้โอเอ๋วอะเก็บคำพูดนั้นอะจนมาถึงแบบมสี่มห้าอะไรเงี้ยเออก็เจ็บอยู่แต่ว่ามันมีสาเหตุมันเลยทำให้พูดคำนั้นออกมาไงเออแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือแบบว่าเออมึงนั่นแหละก็คงแบบคงชอบแล้วคงเปลี่ยน
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ อืม อ่าฮะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม
เออมึงคงไม่ชอบตลอดไปหรอกนะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวก็เลิกชอบซึ่งมันเป็นคำพูดที่แบบ
ใช่ใช่ เจ็บ
เจ็บบาอะไรอย่างงี้
เป็นเราเราโดนเราก็เจ็บเหมือนดูถูกความความชอบของคนอื่นเลย
แต่ว่า แต่ถ้าบางคนมองอ่ะฉันรู้ว่าบางคนอะมองอ่ะปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาเล็กแต่ถ้ามองเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่นะที่
ไม่แต่ถ้าเราไปสวมรองเท้าคู่เดียวกับเต๋แล้วโอเอ๋วอะเราเราก็คงจะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เออ เออเออ เออเรื่องใหญ่ใช่
อืมเพราะเราเพราะเรามองจากสายตาคู่ข้างนอกไงเราไม่ได้เป็นเขาอืม
ใช่ เออ อะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะมีอีกฉากหนึ่งที่ชอบเป็นชอบฉากหนึ่งที่อาจารย์นิเทศก็จะเป็นเรื่องชอบมองเกี่ยวกับแบบชอบทำให้เราคิดชอบทำให้เรานึกคิดเป็นตัวละครนั้นนู่นนี่ใช่ปะล่ะแล้วที่อาจารย์เขาบอกว่าเต๋อะพูดบอกว่าถ้าคุณได้เจอเพื่อนคุณอีกครั้งในตอนหลับตาแล้วลืมตาแล้วเห็นภาพเขาชัดเจนนะคุณจะพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคำพูดที่กูแบบ
อ่าอ่า เออเออ อ่า อืม
<laughs> ทำไมน้ำตาไหลจะจมจะจมน้ำขนาดนี้อะไรเงี้ยคือแบบว่าผมจะถามว่าแบบว่าอะไรนะสอบเป็นไงบ้างเอออะไรอย่างงี้แล้วก็เออสบายไหมดีใช่ฉันก็ชอบคำพูดนั้นนะ
อืมอืมอืม ใช่ ก็คือ เป็นคำพูดที่ติดตาตึงใจมากใช่ อืม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะจ๊ะ
แล้วใครที่มีอะไรที่ชอบในฉากฉากไหนใน อี พี หนึ่งของแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้นะจ๊ะก็ใครที่อยากติดตามแปลรักฉันด้วยใจเธอดูได้ทางไลน์ทีวีค่ะตอนนี้ก็ลงครบทุกตอนแล้ว หนึ่งถึงห้านะคะพวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่